อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเครดิตฟรี 99 บิลแรกคือ 100% ที่ BKK 999 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ใครว่าผมจาดันซันโชนำโด่งแข้งสร้างโอกาสยิงมากที่สุดในทีมแมนยูประจำฤดูกาลนี้ จาดันซันโชนะครับกำลังอยู่ระหว่างการปรับตัวกลับไปแสดงแมนเชสเตอร์สโมสรใหม่ของเขาหลังย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวแสนแพงอย่างไรก็ดีเขาเริ่มถูกนักวิจารณ์และแฟนบอลบางส่วนค่อนแคะแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นแค่ของปลอมเพราะยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ โดยในเกมล่าสุดนะครับพบกับยังบอยเขาก็จำจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากผ่านไปเพียงแค่3นาทีเท่านั้นเพราะใบแดงของอารอนวานปิสกาอย่างไรก็ตามเมื่อวิเคราะห์ตัวเลขเบื้องต้นหลังผลงานของเขาตลอดช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะพบว่าที่แท้จริงแล้วซันโชอาจจะกำลังเดินมาถูกทางแล้วก็เป็นได้โดยข้อมูลจากออปตานะครับแสดงให้เห็นว่าเมสันกรีนวูดมีสถิติในการสร้างจังหวะยิงประตูได้มากที่สุดภายในทีมจากการจ่ายบอลเลี้ยงบอลหรือถูกทำฟาวล์ 16 ครั้งในขณะที่แข้งในวัย 21 ปีสร้างจังหวะการสับไกได้ถึง 10 ครั้งซึ่งเป็นอันดับที่ 2 ภายในทีม และเมื่อนำมาตีเป็นค่าเฉลี่ยต่อ 90 นาทีจะพบว่าซันโชมีสถิติที่ดีที่สุดภายในทีมปีศาจแดงด้วยจำนวน 4.89 ครั้งกรีนวูดที่ 4.09 ปอบาที่ 3.92 และบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่ 3.31 เราเห็นผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายที่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้แทบจะในทันทีในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนที่ต้องใช้เวลาพักใหญ่เลยทีเดียวกว่าจะปรับตัวได้อย่างเช่นฟาร์มยกของลิเวอร์พูลที่แทบจะไม่ได้สัมผัสเกมในสนามเลยเกือบครึ่งปีแต่ในตอนนี้เขากลับกลายเป็นตัวหลักของเจอร์เก้นคล็อปไปแล้วกรณีเดียวกันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเจดานซันโชหรืออาจจะเร็วกว่านั้นหรือทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คงต้องได้แค่รอกันไปก่อนเท่านั้นเองนะฮะ หวังดีนะเจอร์เก้นคล็อปเตือนโซชาปัญหาใหญ่ของแมนยูคือโรนัลโดเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลส่งสัญญาณเตือนโอเลกุนนาร์โซชาว่าการมีโรนัลโดอยู่ภายในทีมจะส่งผลเสียต่อสโมสรในอนาคตอย่างแน่นอนเจอร์เก้นคล็อปกุนซือตัวเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงโอเลกุนนาร์โซชากุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในบทสัมภาษณ์เจอร์เก้นคล็อปส่งข้อความเตือนโซชาว่าคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังเบอร์ 7 ของปีศาจแดงคือปัญหาใหญ่ของสโมสรเนื่องจากนักเตะมีอิทธิพลกับทีมมากๆและอาจจะเป็นปัญหาของโอเลกุนนาร์โซชาได้ในภายหลังมันเป็นเรื่องง่ายที่จะควบคุมแต่ตราบใดที่ในทีมคุณมีลีโอเนลเมสซี่หรือโรนัลโดแน่นอนมันจะเป็นเรื่องที่ยากในทันทีแน่นอนเขาเป็นนักเตะที่เก่งแต่มันอาจจะส่งปัญหาให้กับโอเลกุนนาร์โซชาได้ในอนาคต เจมี่ คาร์ราเกอร์ยันดิวโรนัลโดส่งผลดีและผลเสียกับแมนยูพอๆกัน ผลเสียและผลดีพอๆกัน เจมี่ คาร์ราเกอร์ยืนยันนะครับถึงแม้การเข้ามาของคริสเตียโน โรนัลโดจะมีผลกับแมนเชสเตอร์อยู่บ้างแต่มันก็เป็นดีลที่ส่งผลเสียมากพอๆกันโดยเฉพาะการที่นักเตะหลายคนต้องโยกตำแหน่งของตัวเอง เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตยอดกองหลังของลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนกรานว่าในมุมมองของตนนั้นการกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ของคริสเตียโน โรนัลโดมันจะส่งผลเสียกับทีมมากพอๆกับผลดีที่ปีศาจแดงที่จะได้รับ นับตั้งแต่ที่มีการประกาศว่าโรนัลโดจะย้ายกลับมาซบแมนเชสเตอร์ทุกคนแทบจะบอกว่ามันจะส่งผลดีกับทีมของกุนซือโอเลกุนาโซชาอย่างมากจนถึงณตอนนี้ต้องบอกว่ามันจะส่งผลให้แมนเชสเตอร์มีลุ้นแชมป์มากขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามเจมี่ คาร์ราเกอร์เคยชี้ว่าที่จริงดีลนี้อาจจะส่งผลเสียกับแมนเชสเตอร์ก็ได้และล่าสุดเขาก็ยังยืนยันในมุมมองแบบเดิมของตัวเอง คาร์ราเกอร์กล่าวผ่านคอลัมน์ของตัวเองในเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีว่าโรนัลโดอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีต่อพรีเมียร์ลีกมากกว่าต่อแมนเชสเตอร์โรนัลโดไม่ได้ย้ายมาอยู่กับทีมเพื่อจะเป็นนักเตะระดับยังอะไรเมื่อไรก็ตามเขาฟิตเต็มที่เขาก็จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในฐานะกองหน้าตัวเป้าฉะนั้นหมายความว่าคนอื่นจะถูกยกย้ายในตำแหน่งของตัวเองในการเล่นกันบ่อยๆคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในทันทีก็คือจาดัน ซันโชซึ่งตอนนี้ก็มาแย่งตำแหน่งปีกขวาที่เขาชื่นชอบนั่นก็คือเมสัน กรีนวูดนะครับซึ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาในช่วง2เกมแรกเขากับแมนเชสเตอร์โดยซันโชต้องเล่นเป็นปีกซ้ายถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนฝั่งในเกมกลางสัปดาห์แต่สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นเกมในตอนที่ทีมเหลือผู้เล่น10คนปอบบานะครับก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันหลังจากที่เขาออกสตาร์ทดีๆแล้วเขาก็ต้องถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในเกมพบกับวูลแฮมตันเวนเดอร์นิวคาสเซิลรวมถึงในช่วง1ชั่วโมงสุดท้ายของเกมกลางสัปดาห์ซึ่งในเกมเหล่านั้นเขาก็จะมีจังหวะที่เล่นผิดพลาดเหมือนที่เราได้เห็นกันบ่อยๆในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังมีมาคัส แรชฟอร์ดอีกคนเขาได้ลงเล่นตรงไหนล่ะในตอนที่เขาจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเอดิสัน คาวานี่ซึ่งเป็นคนที่โซชาพูดเชิงชื่นชมในงานแถลงข่าวครั้งล่าสุดอีกด้วยมันฟังดูเหมือนกับว่าผู้จัดการทีมก็ไม่อยากให้สตาร์คนไหนก็ตามรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงแค่อย่างอะไรเลยคนเป็นโค้ชนะครับชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพวกเขาชอบใจเวลาที่ทีมมีตัวเลือกเยอะๆจนต้องปวดหัวเวลาจัดทีมแต่ถ้าหากคุณเกิดความกังวลเกี่ยวกับโอกาสการลงเล่นของนักเตะมากจนเกินไปแล้วล่ะมันก็อาจจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีกับสมดุลของทีมรวมถึงส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นอันทรงเส้นกองวาของทีมได้เลยนะฮะ เดวิดมอยเปิดใจถึงสาเหตุที่ไม่เดินหน้าเจรจาต่อแมนเชสเตอร์กับดีลของเจสซี่ลินการ์ดเดวิดมอยนะครับเปิดเผยว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ได้เซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากโอเลกุนนาร์ โซชาแสดงอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการเก็บเจสซี่ลินการ์ดไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะในวัย 28 ปีนะครับประสบความสำเร็จอย่างยิ่งที่ลอนดอนสเตเดียมพร้อมกับสามารถชุบชีวิตอาชีพการค้าแข้งของเขาด้วยการยิงถึง 9 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 16 นัดที่ลงสนามโดยสามารถกลับไปติดทีมชาติอังกฤษของแกเรต เซาเกตอีกครั้ง ด้วยสัญญาที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยกุนซือชาวสกอตแลนด์ก็ยอมรับนะครับว่าตอนแรกตั้งใจเลยว่าต้องการเซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดให้ย้ายมาร่วมทีมกับเวสต์แฮมแบบถาวรแต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่เกิดขึ้นและเดวิดมอยก็ได้พูดถึงสาเหตุที่ทำให้ความพยายามของเขานั้นในการเซ็นสัญญากับดาวเตะปีศาจแดงรายนี้ล้มเหลวไม่ใช่แบบนั้นเลยมอยกล่าวเมื่อถูกถามว่าลินการ์ดปฏิเสธข้อเสนอจากทีมของเขาหรือไม่โอเลกุนาโซซาต่างหากบอกชัดเจนตั้งแต่ช่วงต้นของฤดูกาลตลาดการซื้อขายนักเตะว่าเขาต้องการเก็บเจสซี่ลินการ์ดไว้ ดังนั้นผมจึงรู้ค่อนข้างเร็วว่าเขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมได้สนทนาส่วนตัวกับโอเล่ซึ่งยิ่งทำให้แน่ชัดว่าเขาจะอยู่ต่อท้ายที่สุดเวสต์แฮมก็หันไปล่าตัวนิโคล่าวาเลชิชอดีตเพลย์เมเกอร์ของเอเวอร์ตันที่ย้ายไปโชว์ฟอร์มหรูในศึกลีกรัสเซียแทน นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่18 กันยายนนะครับ